สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้เอาใจสายคนชอบรถยนต์ราคาถูก น่าใช้งานดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ รถยนต์แนะนำหนึ่งคันนะครับ น่าใช้งานมากๆนะครับ ราคาก็ไม่แพงถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับ ดูคลิปให้จบแล้วพี่จะรู้รายละเอียดทั้งคันนะครับ คันนี้คือ Honda City ปี สองพันหก เป็น Honda City ZX เรียบร้อยแล้วนะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้าง ซื้อเงินสดมานะครับ ไม่เคยผ่านสถาบันการเงินใดๆนะครับ เจ้าของเก่านะครับ ประกอบ รัฐวิสาหกิจนะครับ เป็นอาชีพรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้านครหลวงนะครับนำคันนี้มาเทิร์นโชว์รูมป้ายแดงนะครับผม และ เซลล์จึงบอกให้เราไปซื้อกับลูกค้ามานะครับผม ลูกค้าน่ารักมากๆนะครับ แบ่งรถดีๆ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ใช้งานในราคาเบาๆ สบายกระเป๋าแบบนี้นะครับผม รถสีสันโดยรวมเงาฉ่ำทั้งคัน มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ โดยรวมถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับรถอายุปี สองพันหก นะครับ อยู่ในสภาพนี้ก็ถือว่าเจ้าของเก่ารักษาค่อนข้างเป็นอย่างดีนะครับ เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊สนะครับ ช่วงล่างไม่มีดัง แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเกียร์โอเคนะครับผม ยางเป็นยางมิชลินทั้งสี่เส้นที่เจ้าของเลือกใช้นะครับผม ยางดอกยังหนา ยังสามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะครับ ยางปี ยี่สิบสอง นะครับผม ถือว่ายังโอเคนะครับผม รถคันนี้ขับขี่ดีประหยัดน้ำมันนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นรถปีต่ำเราขายให้ตามสภาพ เราไม่เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ เอามาแค่บริการพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ไม่ได้หวังกำไรอะไรจากเซลล์เยอะนะครับ เพราะว่าซื้อจากลูกค้าเก่ามาก็ราคาดีแล้วนะครับ เราก็ขายให้ในราคาดีนะครับ รับรองถูกกว่าในตลาดแน่นอนนะครับ ถ้าไม่นับมิจฉาชีพเอาไปจำหน่ายแบบปลอมนะคะ ภายในเป็นสีเบจเดิมจากโรงงานเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน พวงมาลัยมี ตัว Paddle Shift นะครับ สามารถเล่นแบบ manual เปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยได้นะฮะ วิทยุเดิมจากโรงงาน กุญแจธรรมดามี สอง ดอกเดิมจากโรงงานนะฮะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สองแสนกับหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่นะฮะ service ที่ศูนย์บริการและก็ศูนย์บริการชั้นนำอยู่ทุกระยะนะครับ รถได้รับการ service เป็นอย่างดีนะครับ ภาษีตุลาหกแปดนะครับ เอกสารมีครบพร้อมโอน ภาษีก็ไม่ขาด ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบาย เบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ก็จะมีแค่ ริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ แต่โดยโดยรวมแล้วไม่น่าเกลียดสะอาดสะอ้านดีนะฮะ นี่นะฮะ แกก็แค่ขับไปทำงานนะครับ แล้วก็ขับไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนเท่านั้นเองนะครับผม รถไม่ช้ำนะฮะ ไม่มีการดัดแปลงแต่งเสริมเติมแต่งแต่อย่างใดนะครับ เป็นรถเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับผมก็ กว้างขวางใส่ของได้เยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะ จุจริง ๆนะครับ นี่นะฮะ ซอกซ้ายซอกขวาก็เดิมๆจากโรงงานดีนะครับ ไม่มีการพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดฝากระโปรงท้ายเดิมๆจากโรงงานครับผม ยางอะไหล่แม่แรงมีมาให้นะครับ แม่แรงวางไว้บนนู้นนะครับ ยางอะไหล่หลุมอะไหล่สวยงามไม่มีการพ่นสี หรือโดนกระแทกท้ายอุดติดแก๊สเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ โดยรวมถือว่าสวยงามดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับผมแบตเตอรี่พลังดีเครื่องกำลังดีนะครับสตาร์ทตึ้งติดเลยนะฮะ สตาร์ทติดเลยนะครับในครั้งเดียวนะฮะ ไฟหน้าใสกิ๊กๆเลยนะครับเจ้าของเก่าน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับผมไฟหน้าใสกิ๊กๆเลยนะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะฮะ นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาตอนปีหกเจ็ดนะครับผมยังกำลังดีอยู่นะฮะ เครื่องเกียร์ดีนะครับห้องเครื่องก็ไม่หยดไม่ย้อยนะครับมีแค่เศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานนะครับก็โช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาจากที่เราดูก็เดิมๆจากโรงงานดีครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ เข้าไปอยู่ในส่วนตัวรถนะครับผมภายในก็แอร์เย็นดีนะครับประทัดตัวแม้แดดจะแรงๆแบบนี้นะครับแต่ถือว่าแอร์เย็นดีสดชื่นนะครับผมเนี่ยนะฮะไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็นปลอดภัยหายห่วงนะครับอากาศข้างนอกยังแย่กว่าข้างในนะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากๆนะครับแต่เราเข้าไปอยู่ในตัวรถเนี่ยโอเคเลยนะครับผมรถโดยรวมขับขี่โอเคนะครับถามว่าอยากเอาไปเก็บอะไรเพิ่มเติมก็มีสีสันเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีฟิล์มด้านหลังแค่นั้นเองนะครับแต่อย่างอื่นไม่มีปัญหาไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับมีแค่ความสวยงามเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเครื่องเกียร์ดีนะครับช่วงล่างนิ่มเงียบไม่มีดังเลยนะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนราคาแค่ไม่กี่หมื่นบาทนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาได้รถมือเดียวป้ายแดงออกไปใช้งานด้วยนะครับคุณซื้อไปก็จะเป็นมือที่สองนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทเลอร์ในกรณีที่ต้องการให้ส่งมาดูรถไม่ได้ต้องมีมัดจำทุกครั้งนะครับเริ่มต้นมัดจำ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็เราก็จะมีบริการส่งให้ถึงบ้านท่านส่วนที่เหลือไปเก็บหน้างานถ้าบ้านท่านอยู่ไกลนะครับค่าส่งก็จะแพงแต่ถ้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลเราส่งให้ฟรีนะครับระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีลูกค้าโดน มิจฉาชีพ โดนโกงเยอะนะครับเพราะว่าเห็นแก่ของถูกนะครับมิจฉาชีพก๊อปรูปคนอื่นไปลงขายแบบราคาถูกแล้วก็ไปโอนเงินให้มิจฉาชีพสี่ห้าหมื่นนะฮะไม่เอานะพี่ซื้อรถใช้งานนะครับไม่ได้ทำบุญนะฮะถ้าทำขนาดนั้นเรายังไม่รวยขนาดนั้นนะฮะรถขับขี่ดีจริงๆนะครับโดยรวมโอเคเลยนะครับปล่อยมือขับสบายนะครับตบมือได้เลย เนี่ยนะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับหากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นการให้กำลังใจเราด้วยนะครับเห็นรถดีๆแบบนี้ชอบถูกใจใช้งานรีบโทรคุยกันเลยนะครับจองได้จองนะครับซื้อได้ซื้อนะครับไม่ซื้อวันนี้ไม่รู้จะซื้อวันไหนรถราคาหลักหมื่นไม่ได้มีมาบ่อยๆตอนนี้มีมาให้แล้วพี่ๆก็เอาไปใช้บริการกันได้เลยขอบคุณครับ